วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีนะคะ เราจะมาดูกันว่าเราจะมีอะไรกินบ้างมาดูกันค่ะ
เริ่มจากการเดินค่ะ เดินด้วยรองเท้าแตะชิลๆในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ ผู้คนมากมายค่ะ แล้วก็มีของขายเยอะแยะมากมาย มีทั้งของกินของใช้นะคะ ก็อยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมีนะคะ ก็มารับประทานเลือกซื้อกันได้ สิ่งแรกที่จะกินก็คือเยลลี่ นี่จ้ะ จุ่มช็อกโกแลตมาแล้วเรียบร้อยอ่ะ เจอไก่ย่างและเมนูต่อไปนะคะ ก็คือหมูกระทะปะปุหมูกระทุปุปะอ่ะ นี่จ้ะโรยวุ้นเส้นไปเลยนี่จ้ะใส่เนื้อไปตับแผ่นใหญ่มากแม่ อยากจะเท่ากระทะอยู่แล้วค่ะ เริ่มจากชิมวุ้นเส้นก่อนเลยบ่นอะไรส้มโอบ่นอะไร ก็ดีนะ หมูสามชั้นจ้ะงำจิ้ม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 นี่จ้ะ signature signature สุดๆ ก็คือขนมครกสิงคโปร์ค่ะ อร่อยมากแก แม่บอกให้ชิมร้อนๆ ระวังร้อนนะ โอ้ย ร้อนจริงค่ะ ร้อนมาก ถามว่าพองไหม พองไหม ลิ้นชาค่ะ ลิ้นชา และก็อีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือวาฟเฟิล วาฟเฟิลนี่ก็คืออร่อยกรอบมาก หอมมาก กลิ่นใบเตยออกฟุ้งมากค่ะ อย่าลืมไปตำกันนะจ๊ะ ปิดท้ายด้วยน้ำส้มมะนาวน้ำผึ้งค่ะ แก้เจ็บคอเพราะว่ากินเยอะ ใช่หรอ ใช่ปะนี่จ้ะ สามสิบบาทน้ำผึ้งมะนาวโซดา